สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆ มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ประธานบริษัทให้คอนโดมิเนียม มูลค่าร่วม 10 ล้าน เป็นโบนัสปีใหม่ให้พนักงาน เพราะเข้าใจหัวอกลูกจ้าง การเป็นหัวหน้าที่ดีเนี่ยนะครับ ไม่เพียงแต่ต้องบริหารจัดการบริษัทให้เดินหน้าต่อไปได้ แต่ยังรวมไปถึงการเอาใจใส่พนักงานทุกคนในบริษัท เพราะหากไม่มีลูกจ้างแล้ว ก็เป็นการยากที่บริษัทจะประสบความสำเร็จได้ คือแนวคิดที่น่าชื่นชมของสุดยอดเจ้านายแห่งชาติรายนี้เลยล่ะครับ รัตนันท์ ลีเศรษฐเลิศ ประธานบริษัทบัญชี Account Channel จำกัดมหาชน คือหัวหน้าที่พนักงานยกให้เป็นบอสที่ยอดเยี่ยมที่สุดแห่งชาติ จากการที่เขาใจป้ำแจกคอนโดมิเนียมกว่า 15 ห้อง เป็นโบนัสปีใหม่ให้กับพนักงาน โดยหลักแนวคิดใจแลกใจกับลูกน้อง คุณรัตนันท์กล่าวว่า เคยเป็นลูกน้องมาก่อนที่จะตั้งบริษัทนี้ เลยเข้าใจหัวอกของการเป็นลูกน้องดี เขาเล่าว่าตั้งแต่ทำงานมาชอบเจ้านายอยู่2คน คนหนึ่งให้อิสระในการทำงาน ให้อำนาจตัดสินใจเองเต็มที่ อีกคนหนึ่งให้เกียรติ พอได้มาเป็นประธานบริษัท ก็นำเอาสองส่วนนี้มาใช้กับการบริหารของตัวเอง สมัยเด็กๆหลังเลิกเรียน คุณรัตนันท์มีนิสัยชอบทำบุญทำทาน ให้ขอทาน รักษาศีล 5 ศีล 8 เพราะต้องการหาหนทางพระนิพพานในชีวิตที่ตัวเองตั้งไว้ ฉะนั้นเมื่อพอมีเงินทองทรัพย์สินบ้าง จึงตัดสินใจง่ายมากที่จะยกให้พนักงาน เพราะพนักงานคือบุคคลที่ใกล้ชิด และเป็นกำลังสำคัญมาตลอด ให้คนอื่นได้ ทำไมจะให้พนักงานไม่ได้ คุณรัตนันท์เล่าอีกว่าทำงานกับเขา เห็นหน้าเขาก็รู้แล้วว่ามีปัญหา บางทีเขาอาจไม่มีสมาธิในการทำงาน เพราะเครียดเรื่องผ่อนบ้าน ผ่อนรถ เราเลยคิดว่าเอาให้เขาไปเลยดีกว่า เมื่อเราแบ่งเบาภาระเขาตรงนี้แล้ว เขาจะได้ตั้งใจทำงาน มีสมาธิจดจ่อกับการทำงาน ไม่ต้องกังวลภาระหน้าที่อื่นๆ นอกจากที่ปีนี้นะครับ จะแจกคอนโด 15 หลัง โดยมีพนักงานอยู่จริงๆ 13 หลัง อีก 2 หลังนั้น พนักงานอีก 2 คน ตั้งใจจะปล่อยให้เช่า เพื่อเก็บเป็นตัวเงิน คุณรัตนันท์ยังแจกรถ 17 คัน มอเตอร์ไซค์ แจกทุนการศึกษาเรียนปริญญาตรี ปริญญาโท 7 ทุน แจกตั๋วเครื่องบินไปต่างประเทศ ไปจนถึงแจกศัลยกรรมทำจมูก ก็แจกมาหมดแล้ว และล่าสุดนะครับ ก็มีแผนวางแผนเกษียณให้พนักงานในบริษัทถึงหลักล้านบาท ไปใช้ในชีวิตบั้นปลายด้วย การให้ของเขานั้นนะครับไม่วัดคนเฉพาะหน้าที่ไม่จำเป็นต้องเป็นพนักงานระดับสูงๆถึงจะมีสิทธิ์เหนือกว่า หากแต่มีใจอุตสาหะแม้ว่าจะเป็นแม่บ้านพนักงานส่งของพนักงานขับรถก็สามารถได้รับรางวัลจากเจ้านายคนนี้ได้นะครับ คุณรัตนันฝากกล่าวทิ้งท้ายไว้เพียงว่าอย่างที่บอกทำบุญทำมากกว่า30 ล้านทำไมจะให้พนักงานไม่ได้ มันก็ง่ายๆแค่นั้นใจแลกใจ ถ้าสรุปสั้นๆเข้าใจเท่าเทียมให้ใจ สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากหนังสือพิมพ์ Post Today หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้วทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ